นิทาน เรื่อง ปัญญาเพียงหนึ่งเดียว การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ มีอาสมของฤๅษีผู้ทรงภูมิปัญญาชื่อว่าสรภังคะอาศัยอยู่ ท่านเป็นผู้บำเพ็ญเพียรมายาวนาน จนสามารถบรรลุอภิญญาห้าและสมาบัติแปด มีบริวารเป็นศิษย์ดาบสถึงห้าร้อยคน ที่พากันมาอาศัยร่มเงาแห่งปัญญาของท่าน วันหนึ่งเมื่อเข้าสู่ฤดูฝน ท่านสรภังคะเรียกศิษย์ผู้ใหญ่ชื่อว่า สาริปุตะ เข้ามาหา สาริปุตะ ท่านสรภังคะเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ท่านจงพาศิษย์ครึ่งหนึ่งออกไปสู่หมู่บ้านเพื่อแสวงหารสเค็มรสเปรี้ยว อันจะเป็นประโยชน์แก่ร่างกายในยามฝนเช่นนี้ สาริปุตะน้อมรับคำสั่งสอน พาศิษย์ไปตามคำแนะนำของอาจารย์ ขณะที่เหล่าศิษย์ที่เหลืออยู่คอยปรนนิบัติดูแลอาจารย์ผู้ชราภาพ ไม่นานหลังจากที่สาริปุตะและคณะออกเดินทางไปได้เพียงสิบวัน ท่านสรภังคะก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกาย ท่านทราบว่าเวลาแห่งการละสังขารของท่านใกล้เข้ามาแล้ว จึงเรียกเหล่าศิษย์ที่เหลืออยู่มาประชุมกัน ลูกศิษย์ทั้งหลาย ท่านกล่าวด้วยเสียงที่สงบนิ่ง อาจารย์จะจากพวกเธอไปในไม่ช้านี้ หากมีสิ่งใดที่พวกเธอสงสัยและต้องการถาม จงถามมาเถิด ศิษย์คนหนึ่งยกมือขึ้นแล้วถามด้วยความเคารพ ท่านอาจารย์ ท่านได้บรรลุคุณวิเศษเพียงใด ท่านสรภังคะ มองดูศิษย์ด้วยแววตาอันเปี่ยมด้วยเมตตาก่อนตอบเพียงสั้นๆว่า ไม่มีแม้แต่น้อย แล้วหลับตาลง เข้าสู่ภวังค์และละสังขารอย่างสงบ เหล่าศิษย์ต่างงุนงงกับคำตอบของอาจารย์ พวกเขาพูดกันว่า อาจารย์คงไม่ได้บรรลุอะไรเลย เพราะท่านบอกเองว่า ไม่มีแม้แต่น้อย พวกเขาจึงไม่ได้ทำพิธีศพให้สมเกียรติเท่าที่ควร เมื่อสาริปุตะกลับมาถึงอาสม และทราบข่าวการละสังขารของอาจารย์ จึงถามเหล่าศิษย์ว่า พวกเธอได้ถามท่านอาจารย์ ถึงคุณวิเศษที่ท่านบรรลุหรือไม่ ถามแล้วขอรับ ศิษย์ตอบ ท่านบอกว่า ไม่มีแม้แต่น้อย พวกเราจึงเข้าใจว่าท่านไม่ได้บรรลุอะไรเลย สาริปุตะส่ายหน้าด้วยความเสียใจ แล้วอธิบายว่า พวกเธอมิได้เข้าใจความหมายของอาจารย์ ท่านได้บรรลุอากินจัญญายตนะสมาบัติ ซึ่งเป็นสมาบัติที่เข้าถึงภาวะที่ไม่มีอะไรแม้แต่น้อย นั่นคือระดับจิตที่ละเอียดสูงส่ง พวกเธอช่างโง่เขลาเสียจริง แต่เหล่าศิษย์ก็ยังไม่เชื่อคำอธิบายของสาริปุตะ พวกเขาปรารภกันว่าท่านสาริปุตะพยายามยกย่องอาจารย์ เกินความเป็นจริง คืนนั้น ขณะที่เหล่าศิษย์กำลังนอนหลับ ท้องฟ้าเหนืออาสมสว่างไสวขึ้นด้วยแสงอันงดงาม ท่านสรภังคะได้จุติจากพรหมโลกกลับมาปรากฏกายเหนืออาสม ท่ามกลางความประหลาดใจของเหล่าศิษย์ที่ตื่นขึ้นมาเห็น ด้วยเสียงอันไพเราะดังก้องไปทั่วป่าหิมพานต์ท่านสรภังคะกล่าวว่า แม้จะมีผู้มาประชุมกันตั้งพันกว่า หากพวกเขาไร้ปัญญา ถึงจะคร่ำครวญไปตั้งร้อยปีก็ไม่เท่ากับบุรุษผู้มีปัญญาเพียงคนเดียวที่เข้าใจความหมายของคำที่เรากล่าวท่านชี้ไปที่สาริปุตรแล้วกล่าวต่อว่า ศิษย์ผู้นี้เข้าใจความหมายอันลึกซึ้งในคำพูดของเราเขาคือผู้ที่มีปัญญาอันประเสริฐ จงฟังคำสอนของเขาเพราะปัญญาเพียงหนึ่งเดียวที่แท้จริงย่อมมีค่ากว่าพันคำพูดที่ไร้ความเข้าใจเมื่อกล่าวจบท่านสรภังคะก็กลับสู่พรหมโลกด้วยรัศมีอันสว่างไสว เหล่าศิษย์ทั้งหลายต่างตระหนักถึงความผิดพลาดของตน จึงหันมาขอขมา สาริปุตตะ และตั้งใจฟังคำสอนของเขาด้วยความเคารพยิ่ง ตั้งแต่นั้นมาสาริปุตตะได้สืบทอดเจตนารมณ์ของอาจารย์เป็นผู้นำในการสั่งสอนเหล่าศิษย์ทั้งหลายด้วยปัญญาอันลึกซึ้ง สามารถอธิบายความหมายที่ละเอียดละออให้เข้าใจได้ง่ายจนเหล่าศิษย์ทั้งหลายต่างได้บรรลุธรรมและเมื่อสิ้นอายุขัยก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกเช่นเดียวกับอาจารย์ของพวกเขา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปัญญาที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่จำนวนของผู้รู้แต่อยู่ที่ความลึกซึ้งแห่งความเข้าใจ ถ้าชอบนิทานธรรมะแบบนี้ กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ